เมืองพัทยาโต้คาเฟ่จุดชมวิวประภาคารแหลมบาลีฮายถูกต้อง เมืองพัทยานะคะ ชี้แจงว่าคาเฟ่จุดชมวิวประภาคารแหลมบาลีฮายมาแบบถูกต้องค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นที่เช่าประมูลนะคะ หลังชาวเน็ตสงสัยสร้างบนพื้นที่สาธารณะได้อย่างไร สาวเจ้าของย้ำทำตามระเบียบอย่างเข้มงวดไร้การขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กลายเป็นประเด็นถกเถียงเมื่อคาเฟ่เปิดใหม่ผุดขึ้นบนพื้นที่สาธารณะบริเวณจุดชมวิวประภาคารแหลมบาลีฮายพัทยาใต้จังหวัดชลบุรีนะคะ หลังจากที่มีเพจชื่อดังเนี่ยเข้าไปถ่ายรีวิวจนทำให้ชาวเน็ตตั้งคำถามและข้อสงสัยว่าคาเฟ่ดังกล่าวเนี่ยสามารถปลูกสร้างบนพื้นที่สาธารณะได้อย่างไร ใครเป็นผู้เซ็นใบอนุญาต ซึ่งควรมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเพื่อทำความจริงให้กระจ่างนะคะ ล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกับนายมาโนชหนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยานะคะ ซึ่งได้รับการเปิดเผยว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ว่างเปล่า ไม่เคยมีผู้ประกอบการมาใช้พื้นที่นะคะ จนต่อมาเกิดความเสียหายทรุดโทรม ทางเมืองพัทยาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการนำพื้นที่เนี่ยมาใช้สอยด้านสาธารณประโยชน์ แล้วก็ได้เปิดให้มีการประมูลโดยก่อนที่จะเปิดให้ประมูลเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ประกอบการที่มีสิทธิ์เนี่ยเข้ามาเช่าพื้นที่ แต่ต้องปิดตัวลงไปก่อนหน้านี้ เพราะผลกระทบในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็เลยทำให้เกิดความทรุดโทรม เมืองพัทยาเล็งเห็นถึงการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาอีกครั้ง จึงได้เปิดให้มีการประมูลให้เอกชนเนี่ยเข้ามาใช้พื้นที่ ซึ่งในปัจจุบันก็เป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสัญญาเช่าอย่างถูกต้องให้กับผู้ที่ผ่านการประมูลโดยมีเงื่อนไขตามสัญญา และได้มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการเข้ามาใช้พื้นที่จากการประมูลดังกล่าว ทั้งนี้จากการร้องเรียนและข้อสงสัยต่างๆนั้น พร้อมยืนยันนะคะ ว่าตามสัญญาเนี่ยได้มีการอนุญาตให้ผู้ประกอบการที่ชนะการประมูลเข้ามาทำร้านอาหารแบบตั้งโต๊ะได้ในพื้นที่กว้าง สามสิบ เมตร ลึก แปด เมตร โดยที่มีการอนุญาตให้ขายอาหารและเครื่องดื่มต่างๆได้ ยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดตามสัญญาได้มีการห้ามขาย เนื่องจากเป็นพื้นที่สาธารณะ โดยจะเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการมีการช่วยกันตรวจสอบด้วยนะคะ หากลูกค้านำอุปกรณ์มานั่งในพื้นที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือว่านำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์หรือช่วยตักเตือนทำตามข้อบังคับด้วย หากร้านค้ามีการกระทำที่ฝ่าฝืนหรือว่าทำผิดสัญญา ถูกตักเตือนการรุกล้ำพื้นที่การประมูล สาม ครั้ง หรือว่าจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียงครั้งเดียว ก็ถูกยกเลิกสัญญาในทันที หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังร้านอีสานริมเลค่ะ ก็พบว่าร้านเนี่ยเปิดให้บริการลูกค้าตามปกตินะคะ โดยลักษณะร้านนั้นตกแต่งสไตล์คาเฟ่บาหลีค่ะ และที่ร้านเนี่ยก็ยังติดป้ายว่าร้านนี้งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นภาษาไทย ภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เมื่อเปิดดูเมนูส่วนใหญ่เป็นอาหารไทยอีสานและเครื่องดื่มประเภทกาแฟชา ไร้ซึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ โดยร้านเนี่ยนะคะ เขาจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาทุกวัน โดยสาวเจ้าของร้านก็ยืนยันนะคะ ว่าร้านของตนเองเนี่ยทำถูกต้องตามสัญญาการประมูลของเมืองพัทยาค่ะ ซึ่งชนะการประมูลเช่าพื้นที่เดือนละ ห้าหมื่นสี่พัน บาท เป็นระยะเวลา สาม ปีตามสัญญานะคะ แล้วก็เปิดให้บริการมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว ที่ผ่านมาทางร้านเนี่ยเข้มงวดและปฏิบัติตามกฎระเบียบสัญญาอย่างเคร่งครัดด้วย ทั้งนี้จึงอยากให้สังคมเข้าใจด้วยนะคะว่าร้านแห่งนี้ทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ
ตั้งราคาไว้ที่เท่าเดิมนะครับในราคาที่ผู้ สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มีการเชิญชวนนะครับให้ผู้ที่สนใจเข้ามา ประมูลกันอย่างโปร่งใสนะครับ ก็มีการมีผู้ประมูลถึง ห้ารายนะครับห้าราย คนที่ให้ราคาสูงสุดเนี่ยก็คือจะได้ราคานี้ไปนะครับ ก็คือ รายที่ประกอบไปอยู่นี้ก็คือให้ราคาสูงสุดถึง ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ขายขายอาหารนะครับ ก็คือเราจะให้พื้นที่ไว้สำหรับตั้งโต๊ะด้วยก็คือความกว้างของพื้นที่เนี่ยประมาณ สามสิบ เมตร แล้วก็ส่วนลึกเนี่ยประมาณ แปด เมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ผู้ประกอบการนะครับจะสามารถ ตั้งโต๊ะ นั่งดื่มได้นะครับ โดยที่เราจะให้ดื่มเนี่ยก็คือเฉพาะเครื่องดื่มนะครับ ส่วนเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ไม่อยู่ในสัญญานะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ยเราไม่สามารถจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยขายเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ได้ ในสัญญาเราจึงเขียนไว้ว่า หลังจากที่ทางผู้ประกอบการได้ไปแล้วเนี่ยห้ามขาย เครื่องดื่มประเภทที่มีแอลกอฮอล์ทุกทุกชนิดนะครับทุกชนิด แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย ก็มีการร้องเรียนนะครับที่ล่าสุดนี้ที่เป็นกระแสในโซเชียลว่าส่วนที่ตรงนี้เป็นสามารถนำไปทำได้อย่างไรในในเมื่อเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ ก็จะแจ้งให้ทราบว่าพื้นที่ตรงนี้ทางเมืองพัทยาเนี่ยได้มีการจัดประโยชน์ไปแล้ว แล้วก็คนที่รับสัมปทานไปเนี่ยก็ให้ประโยชน์เมืองพัทยาในคนที่นำเงินมาให้ เสียค่าจัดประโยชน์กับเมืองพัทยาเดือนละ ห้าหมื่นสี่พัน แล้วก็สามารถไปจำหน่ายสินค้าตามข้อตกลงได้ก็คือขายพวกน้ำพวกอาหารต่างๆ โดยที่ไม่มีการปรุงในในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ แต่ก็จะ มีการร้องเรียนกันมานะครับ ว่าบางครั้งประชาชนที่เดินไปบริเวณนั้นเนี่ยอาจจะมีการนำเหล้าไปเอง อันนี้เราก็จะฝากทางร้านค้าเนี่ยช่วยดูนะครับว่าพื้นที่แอเรียข้างๆเนี่ยถ้ามีการถือเหล้าไปหรือ นำโต๊ะของร้านไปนั่งด้านนอกนะครับด้านนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับร้านเนี่ยก็อยากให้ทางร้านช่วยดูด้วย เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ทางร้านเนี่ย ประกอบการอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่อยากจะให้มีการร้องเรียนเกิดขึ้นนะครับก็อยากจะแจ้งให้ทาง ประชาชนนะครับที่สัญจรไปมาบริเวณนั้นที่ที่ดูว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะและทำไมถึงได้มี ร้านค้ามาตั้งได้อย่างไรเราก็จะแจ้งให้ทราบว่าเราได้ มีการนะครับมีการจัดประโยชน์ไปแล้วแล้วก็มีการประมูล นะครับไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วแต่ถ้า ผู้ประกอบการเนี่ยผิดสัญญาข้อใดข้อหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องขายแอลกอฮอล์เนี่ยครั้งแรกถ้าเรามีหลักฐานชัดเจนเนี่ยเราก็จะรู้สัญญาแล้วก็รับริบเงินประกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องใช้พื้นที่เกินจากพื้นที่เราคิดที่เราตกลงไว้อันเนี้ยถ้าใช้พื้นที่เกินเนี่ยก็คงเราคงจะเตือนประมาณสามครั้งนะครับถ้าเกินสามครั้งเนี่ยแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่จะ ยกเลิกสัญญาได้นะครับก็แจ้งให้ท่าน ประชาชนทั่วไปนะครับที่ผ่านไปช่วยช่วยช่วยดูให้ทีด้วยว่ามีการขายแอลกอฮอล์หรือไม่นะครับถ้ามีการขายแอลกอฮอล์เนี่ยท่านแจ้งมาทางเมืองพัทยาได้เลยได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แจ้งมาทางเพจสายตรงท่านนายกก็ได้นะครับก็ช่วยกันดูแลนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราเขียนสัญญาไปอย่างรัดกุมแล้วด้วยความที่ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะเผลอหรือว่าอาจจะตั้งใจก็แล้วแต่นะครับก็เราคงจะดำเนินการตามสัญญาที่เราเขียนไว้นะครับ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพ ข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน